วาดบอมบอมค่ะ
บอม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 
บอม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 วันนี้ได้เตะบอลไหมคะ
ฮะ
ได้เตะไหมคะวันนี้ ได้เล่นบอลบอลไหมคะ
อ่า
ว้า วาดตุ๊กตาให้แม่ดูหน่อยหรือวาดวัวน้อยๆก็ได้ ให้แม่ดูด้วยค่ะ
ไหน
วางวาดวัวน้อยๆก็ได้ค่ะ
วัว
วัว
น้อย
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 น้อย วาดวัวน้อยๆค่ะ เอาสวยๆนะคะ อันนี้อาจีวาดอะไรคะ โอ้โห อะไรคะเนี่ย อันนี้วาดอะไรคะ โอ้โห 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 อะไรคะเนี่ย อันนี้วาดอะไรเนี่ย โอ้โห ระบายใหญ่เลย
ใจ
ใหญ่เลย สวยไหมคะ อ้าว ลบแล้ว อันนี้วาดอะไรคะ
ใจ
ไก่ ไก่กี่ตัวคะ ไม่กี่ตัวไก่ อ้าว ลบ
นั่น
หนึ่งตัว เอาใหม่ค่ะ วาดใหม่ค่ะ วาดใหม่ค่ะ
นั่น
เลขหนึ่ง เดี๋ยวแม่เขียนให้ เอาวางไว้ค่ะ นี่คือเลขหนึ่ง
นี่
สอง เขียนตรงนี้เหรอคะ สาม
นี่
สี่ ตรงไหนอีกคะ
นี่
ห้า
ห้านี่
เอาหก
นี่
เจ็ด
นี่
แปด
นี่
เก้า
นี่
เขียนออกมาหน่อยค่ะ <laughs> มันเขียนไม่ได้แล้วค่ะคุณลูกคะ10ตรงไหนคะ
นั่น
ตรงนี้ค่ะ นี่หนึ่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ
จิบ
หนึ่ง นี่คือ10ค่ะ
นั่น
นี่คือหนึ่งค่ะ หนึ่งตรงนี้ค่ะ หนึ่ง
นอน
นี่หนึ่งค่ะ
นี่นี่
เอาเลขอะไรคะ
นี่
เอาเลขอะไรคะ
นี่
ตรงนี้เขียนเลขอะไรคะ
มา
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 มา เอาใหม่ค่ะ ลบก่อน ลบก่อน ลบให้แม่ก่อน
ได้
ได้ กดได้ เอาวาง ทีนี้เอาวางตรงนี้ค่ะ เอามือวางไว้
นั่น
ปึ๊บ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  อ้าว หาย
มูมา
มือของใครคะ
มา
เดี๋ยวแม่ลบก่อน เอามา ปึ๊บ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  อ้าว หาย
ไม่
เอาใหม่ ลบก่อนค่ะ เสียงจิ้งหรีดอีกแล้ว
แล้ว
จิ้งหรีด
จืด
นับสิมีกี่ตัว
นน หอน หาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10
กี่ตัวคะ10ตัวหูเยอะจัง
มา
มาเดี๋ยวแม่ทำให้ อ้าว
หาย
หายเลย
ไม่
เอาใหม่วางใหม่ค่ะ วางใหม่ค่ะวางใหม่ค่ะแม่ไม่เห็น ปึ๊บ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 อาจีชอบเพลงอะไรคะ
อ้าว
อ้าวหายนี่ไง แม่ลบแล้วแม่ลบแล้วอาจีชอบเพลงอะไรคะ
มา
ชอบฟังเพลงอะไรคะ
อ้าว
อาจีคะ
หาย
ชอบฟังเพลงอะไรชอบเพลงอะไรชอบร้องเพลงอะไรคะ
มา
ชอบเพลงอะไร
มา
อ้าว อ้าวหาย
หาย ไม่
เอาใหม่ นิ้วใครคะเนี่ย นี่
อ้าว
อ้าว
หาย
หาย
ไม่
เอาใหม่ ปึ๊บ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 นี่
หาย
<laughs> หาย
ไม่
ไม่ ปึ๊บเล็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 บปึ๊บนี่ไงเสร็จแล้วอ้าวหาย
ไม่
นิ้วใครเนี่ยเล็กๆเนี่ย ปึ๊บ
หาย
หายอ่ะอาจีวาดอ่ะเดี๋ยวแม่ เอามือวางอาจีวาด อ่ะนิ้วของแม่นี่ค่ะ โอ้โหฟ้าร้องมาแล้วค่ะแม่ปิดก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจุ๊บด้วยค่ะ จ้าด้วย
จ้า
mini heart ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ